สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงนราธิวาสก็มี EP 1 นะคะ วันนี้นะคะ EP แรกเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปบุกร้านหมูย่างเกาหลี ชื่อว่าร้านบอนซองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ร้านกันแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะพายายไปกินด้วย ยาย
จ้า
จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ
Let's go.
ไป ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ของก็มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเริ่มกินกันเลยเนาะ หมูย่างกับข้าว กินเลย
พอดีคนขาย
นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ ฟิลเตอร์นี้น่ารักมากยาย สวยสวยสวยมาก เออ น่ารัก กินเสร็จก็พายายมาเที่ยวสวนนะจ๊ะ ยายกินอะไรหรอ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยดี
การปลาให้มันไกล ถ้ามันยังไม่ไกลก็ไม่เชื่อนะ ยายเสมอ
กินเสมอไหม ด้วย
หนึ่ง สอง สาม เท่ากัน เท่ากัน ไม่มีอะไรทำก็มาเล่น ให้เบื่อๆก็มาเล่นปาขนมปัง 3อุ้ยของน้องมันเขียนไปเอาใหม่เลย 1 2 3
กิจกรรมวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ บัวก็อยากจะบอกทุกคนว่าที่เรานะคะทำช่วงนราธิวาสก็มีขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่จังหวัดนราธิวาสมีแต่ว่าคนจังหวัดอื่นอาจจะยังไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นจังหวัดที่สงบมากๆ จังหวัดหนึ่งเลยนะคะ ถ้าไม่นับว่ามีเหตุการณ์ความไม่สงบเนาะ บัวก็อยากให้ทุกคนนะคะ เปิดใจเปิดมุมมองให้กว้าง แล้วก็ รับชมแล้วก็รับฟังสิ่งที่เราอาจจะคิดว่ามันไม่มีแต่จริงๆแล้วมันมีในจังหวัดนราธิวาสค่ะ